สวัสดีค่ะทำอาหารง่ายๆกับครัวพิศพิไลนะคะ วันนี้จิมก็อยู่กับลูกค่ะทำงานไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยนะคะ วันนี้จิมมีเมนูขนมหวานนะคะ จากว่านหางจระเข้ค่ะ เราจะทำว่านหางจระเข้ลอยแก้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีว่านหางจระเข้นะคะ เราใช้เป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อมันจะหนาแล้วก็ปอกง่ายดีค่ะ มีกลิ่นมะลิหรือเขาจะใช้เป็นกลิ่นนมแมวก็ได้นะคะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้เพราะว่าเรามีใบเตยอยู่แล้วค่ะ มีเกลือเอาไว้ล้างว่านหางจระเข้ค่ะ มีน้ำตาลทราย แล้วก็มีใบเตยค่ะ เริ่มจากการปอกว่านหางจระเข้ก่อนค่ะ เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ตรงนี้เราตัดทิ้งก่อน มันจะได้ปอกง่ายค่ะ ตรงแหลมๆก็ทิ้งได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อมันน้อยเนาะ ใช้มีดเนี่ยค่ะ ปอกด้านข้างก่อน แล้วก็เอาส่วนที่เป็นเปลือกสีเขียวออกให้หมดเลยค่ะ เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อใสๆนะคะ เวลาปอกต้องระวังนิ้วนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างลื่นค่ะ ค่อยๆปอก ถ้ามีสีเขียวก็ตัดออกเลย มันจะเป็นเมือกแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ พอเราปอกเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะเป็นเมือกๆใสๆแบบนี้ค่ะ ทีนี้ให้ล้างน้ำสะอาดจนเมือกหมดเลยนะคะ ล้างแล้วก็ถูแบบนี้ค่ะ สัก 2-3 น้ำก่อน เดี๋ยวเราจะล้างเกลือด้วยค่ะ ล้างแล้วก็ลูบเมือกออกแบบนี้นะคะ อันนี้เราล้างน้ำเปล่าไป3รอบแล้วนะคะ แต่ว่ายังเป็นเมือกอยู่ค่ะ จะเห็นว่าเป็นเมือกแบบนี้นะคะ แต่ก็ไม่เยอะเหมือนตอนแรกละ ทีนี้เราจะใส่เกลือลงไปค่ะ เป็นเกลือแกงปกติเนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ลงไป แล้วก็ขยำขยำค่ะ ล้างน้ำเกลืออีกประมาณสัก 2-3 รอบค่ะ จนเมือกหมดเลยนะ พอใส่เกลือลงไปก็จะเป็นเมือกเป็นฟองๆแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกค่ะ ล้างน้ำเปล่ากับสลับกับขยำเกลือแบบนี้นะคะ 2-3 รอบค่ะ แล้วก็ใส่เกลืออีกค่ะ ขยำขยำ แล้วก็ไปล้างน้ำอีกค่ะ เปลี่ยนน้ำใหม่ด้วยนะคะ อันนี้เป็นน้ำอันแรกที่เราล้างมันจะเป็นเมือกอยู่ ให้เปลี่ยนน้ำใหม่เลย ล้างสลับไปมาแบบนี้จนเมือกหมดเลยนะคะ อันนี้เราก็ล้างจนไม่มีเมือกแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ถูจนแบบว่าเป็นแบบนี้เลยไม่มีเมือกเลย ทีนี้เราก็เตรียมน้ำใส่หม้อนะคะ เราจะต้มว่านหางจระเข้ทิ้งก่อน1รอบค่ะ อันนี้ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณสัก1หยิบมือเนี่ยค่ะ จากนั้นก็เอาว่านหางจระเข้ที่เราล้างน้ำไว้แล้วใส่ลงไป แล้วก็ต้มให้เดือดเลยค่ะ เราก็ต้มจนเดือดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เดือดประมาณสัก10นาที ดูให้ตัวว่านหางจระเข้เนี่ยออกเป็นสีใสๆนะ หรือว่าต้มจนสุกเลยค่ะ คือถ้าสุกแล้วเนี่ยจะไม่มีรสชาติขม ลองชิมดูก็ได้ค่ะ เราก็ต้มประมาณ10นาทีแล้วนะคะ ดูจนแบบว่าใสดีค่ะ จากนั้นก็จะตักออกล้างน้ำสะอาดค่ะ ล้างสัก2น้ำนะคะ ว่านหางจระเข้ที่เราล้างน้ำแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ใสๆนิ่มๆลื่นๆนะคะ เหมือนเยลลี่เลยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำนะคะ จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่แล้วแต่เราเลย จิมจะหั่นประมาณนี้นะ เป็นชิ้นลูกเต๋าค่ะ ประมาณสักเซนหนึ่งค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ ประมาณสัก1หยิบมือเนี่ยค่ะ จากนั้นก็มัดใบเตยใส่ลงไปสัก 2-3 ปมนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม ขยำขยำก่อน แล้วก็ต้มแบบนี้ประมาณสัก 2-3 นาทีค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ จะต้องออกหวานนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราไว้กินกับน้ำแข็งด้วยค่ะ คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ แล้วก็ใส่ตัวหางจระเข้ที่เราหั่นไว้แล้วลงไปเลย ต้มให้เดือดเลยค่ะ พอเดือดแบบนี้ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นก็เตรียมโหลแก้วแบบนี้นะคะ เทใส่ลงไปเลย แล้วก็จะหยอดกลิ่นมะลิใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ จะใส่เยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเหม็นค่ะ แล้วก็คนไปมาค่ะ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นมะลิไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้สามารถปรับได้ตามชอบเลยค่ะ จากนั้นก็ลองชิมดูค่ะว่าหอมดีแล้วหรือยัง โอเค ให้มีกลิ่นอ่อนๆก็พอค่ะ ทีนี้เราจะพักไว้ให้เย็นแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้1คืนนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ตัวนี้แช่เย็นๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกินค่ะ จะอร่อยมากเลย หรือจะใส่น้ำแข็งลงไปด้วยก็ได้นะคะ รสชาติหวานหอมเย็นชื่นใจค่ะ มันจะได้กลิ่นมะลิอ่อนๆนะคะ แล้วก็กลิ่นใบเตยด้วย ส่วนตัวหางจระเข้เนี่ยมันจะแบบนิ่มๆลื่นๆค่ะ เหมือนเยลลี่เลย แล้วก็ไม่มีกลิ่นของตัวว่านหางจระเข้เลยนะคะ อร่อยดีค่ะ ใครที่ชอบเมนูเพื่อสุขภาพแบบนี้ก็ลองทำดูได้ค่ะ ใช้ว่านหางจระเข้ที่ปลูกเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ตัดกิ่งใหญ่ๆ เอามาปอกแล้วก็ล้างแบบที่จิมสอนนะคะ รับรองว่าไม่มีกลิ่นเหม็นแน่นอนค่ะ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ